เมื่อคุณทำสิ่งที่สวยงาม และไม่มีใครสังเกตเห็น อย่าเสียใจเลย สำหรับดวงอาทิตย์ทุกเช้าเป็นภาพที่สวยงาม และผู้ชมส่วนใหญ่ก็ยังหลับนอนกันอยู่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็พบกับ Bella ลูกสาวป้าหมอค่ะ ในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมาเจอ Bella อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Bella ก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับ 12 ไม้มงคลที่เราควรปลูกในปี 2564 นั่นเองค่ะ แล้วไม้มงคลนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นที่ฮอตฮิตกันมากเลยนะคะ ที่เขา นิยมกันปลูกกันค่ะ ช่วงนี้เพื่อความมงคลเสริมความมงคล เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นการ work at home นะคะ คือทำงานที่บ้านนั่นเองค่ะ เราก็เลยต้องมี ต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับเพื่อเสริมความเป็นมงคลของเราและความเฮงของเรานั่นเองค่ะ แล้วท่านผู้ชมเคยสงสัยกันหรือเปล่าคะว่า ไม้มงคลของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าปลูกให้เข้ากับราศีเกิดของเราเนี่ยเราควรจะปลูกต้นอะไรดีล่ะคะ วันนี้ค่ะ Bella มีข้อมูลดีๆสาระดีๆนะคะ ข้อมูลจาก เว็บไซต์บ้านและสวนค่ะ มาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ ว่า 12 ราศีเนี่ยมีไม้ประจำตัว ไม้มงคลประจำตัวของเราด้วยนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้น Bella ขอกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิป Bella เด้งนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ว่าไม้ 12 ราศีมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะทุกท่าน ไม้มงคลของชาวราศีมังกรกันค่ะ นั่นก็คือต้นโป๊ยเซียนแคระนั่นเองค่ะ เพราะเขาเปรียบเสมือนว่าชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนรอบคอบ ละเอียดอ่อนกับทุกอย่างค่ะ มีความเข้มแข็ง แข็งกล้านะคะ แม้ว่าจะเป็นคนอ่อนไหวง่าย จึงเหมาะกับต้นโป๊ยเซียนแคระเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าลำต้นของเขามีหนามอยู่รอบตัวค่ะ แต่ต้องการความละเมียดละไมในการดูแลมากเลยนะคะ ซึ่งโป๊ยเซียนเนี่ยถือเป็นไม้มงคล และก็ไม้เสี่ยงทายในสมัยจีนโบราณด้วยนะคะ ที่มีคนปลูกเนี่ยก็คือเป็นฮ่องเต้ค่ะ หรือราชวงศ์เท่านั้นนะคะ ที่จะปลูกได้ปัจจุบันค่ะ หากว่าปลูกครบ 8 ดอกนะคะ หมายถึงว่าเทพเจ้าผู้วิเศษ 8 องค์เนี่ยจะให้โชคลาภและคุ้มครองเราให้สุขีอีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีการดูแลกันนะคะ เขาบอกว่าต้นโป๊ยเซียนแคระนี่นะคะ จะเจอแดดได้อย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง หรือครึ่งวันค่ะ ไม่ชอบดินแฉะนะคะ ควรจะปลูกผสมเป็นพิเศษ หรือเป็นดินร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เรามาดูไม้มงคลประจำชาวราศีกุมกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือไผ่กวนอิมค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีกุมนะคะ มักจะเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึก ไม่ค่อยทำอะไรที่สะเพร่าเท่าไหร่ ทั้งเด็ดเดี่ยว และไม่ท้อแท้นะคะ จึงเหมาะกับไผ่กวนอิมค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดความสงบและความเฉลียวฉลาดให้แก่ผู้ปลูกค่ะ และยังเป็นไม้มงคลเสริมฮวงจุ้ยได้ด้วยนะคะ หมายถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนั่นเองค่ะ นิยมปลูกประดับในอาคารค่ะ วิธีดูแลของเขานะคะ ก็เป็นไม้ที่ดูแลง่ายมากค่ะ ต้องการแสงแดดแบบรำไรเติมน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้นะคะ อย่าให้แห้งเด็ดขาดค่ะ แล้วก็การรดน้ำนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชาวราศีมีนค่ะ ซึ่งชาวราศีมีนต้นไม้ประจำตัวนั่นก็คือต้นบอนไซนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าในชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ปรับตัวได้ดีมาก จึงเหมาะกับการปลูกบอนไซเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งการปลูกบอนไซนะคะ มีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้มีความอดทนเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ค่ะ และวิธีดูแลนะคะ ก็ ชอบแสงแดดค่ะ แบบรำไรช่วงเช้านะคะ ถึงสายรดน้ำได้ 1-2 ครั้งต่อวันกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาต่อกันด้วยราศีเมษค่ะ ราศีเมษต้องเป็นต้นลิ้นมังกรแคระนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยเป็นผู้รักอิสระมาก ตัดสินใจอะไรฉับไวค่ะ เป็นคนรักความผจญภัยและมักไขว่คว้าหาเรื่องแปลกใหม่ให้ชีวิตอยู่เสมอค่ะ เพราะความที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนี่แหละค่ะ ถึงต้องปลูกต้นไม้ที่ดูแลง่ายอย่างลิ้นมังกรแคระนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าจะช่วยเราเนี่ยปกป้องภัยจากศัตรูทั้งปวงเลยค่ะ และวิธีดูแลนะคะ ก็เป็นพันไม้อึดมากค่ะ ดูแลง่าย แต่มีข้อระวังเพียงข้อเดียวค่ะ อย่าให้ชุ่มน้ำจนเกินไป เพราะจะทำให้รากของเขาเนี่ยเน่าได้ค่ะ และให้เจอแสงแดดแบบรำไรนะคะ อย่าปล่อยให้หน้าดินแห้งจนเกินไปค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาต่อกันที่ชาวราศีพฤษภค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามมากค่ะ จัดการชีวิตได้อย่างมีระเบียบ ไม่ใจร้อน เหมาะสมกับกุหลาบหินค่ะ แน่นอนค่ะว่ากุหลาบหินเนี่ยมีลักษณะที่มีความแข็งแรงเหมือนหิน และมีความโดดเด่นในด้านความสวยความงามทุกสายพันธุ์ค่ะ สามารถดึงดูดพิษในอากาศได้ค่ะ และมีความเชื่อตามโหราศาสตร์ว่า ถ้าหากได้ปลูกต้นไม้นี้นะคะ จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียวนะคะ และวิธีการดูแลค่ะ เขานะคะจะชอบอากาศเย็นที่มีแสงรำไร อย่างในช่วงครึ่งวันเช้าเนี่ยต้องรดน้ำนะคะ 2 อาทิตย์ครั้งค่ะ หรือ 10 วันครั้งนะคะ เพื่อชะลอไม่ให้ดินเนี่ยชื้นจนเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้ต้นเน่าได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเรามาต่อกันด้วยชาวราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีเมถุนต้นไม้ประจำราศีนั่นก็คือแก้วกาญจนานั่นเองค่ะซึ่งคนราศีเมถุนนะคะจะมีลักษณะนิสัยที่สดใสร่าเริงและมีอารมณ์ขันเสมอชอบเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มมีความสามารถในการวางแผนต่างๆแต่มักจะเป็นคนเบื่อง่ายค่ะ เราควรจะเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับตัวเองด้วยแก้วกาญจนานั่นเองค่ะราชาแห่งไม้ประดับค่ะเป็นไม้มงคลที่มีสีสันสดใสช่วยส่งเสริมโชคลาภให้แก่ผู้ปลูกนะคะแถมยังเป็นพืชที่ช่วยฟอกอากาศให้อีกด้วยนะคะโอ้โหคุณสมบัติมากขนาดนี้ต้องไปเป็นเจ้าของกันแล้วล่ะค่ะชาวราศีเมถุนคะ และวิธีดูแลนะคะก็ง่ายแสนง่ายค่ะเขาแค่ไม่ชอบแดดจัดมากเกินไปเพราะจะทำให้ใบของเขาไหม้ค่ะควรตั้งอยู่ในที่ร่มแดดลำไรนั่นเองค่ะรดน้ำเพียงวันละ1ครั้งเป็นพอแค่นั้นเองค่ะ เอาละค่ะต่อไปนะคะเรามาดูชาวราศีกรกฎกันบ้างค่ะชาวราศีกรกฎต้นไม้ที่เหมาะสมมากเลยนะคะก็คือต้นหัวใจทศกัณฐ์ค่ะทำไมล่ะคะถึงจะให้ปลูกต้นหัวใจทศกัณฐ์ก็คือ คนราศีกรกฎนะคะจะเป็นคนที่มีความเรียบง่ายชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ชอบความเป็นระเบียบมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายค่ะเซนซิทีฟนั่นเองค่ะแต่มีความรักบ้านรักครอบครัวรักเพื่อนฝูงรักทุกคนที่อยู่รอบข้างตัวเองนะคะพร้อมที่จะปกป้องตลอดเวลาค่ะจึงเหมาะกับการที่ปลูกต้นหัวใจทศกัณฐ์นั่นเองค่ะหรือมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าต้นโหย่านะคะมีความเชื่อกันว่าจะนำความสุข และโชคลาภมาแก่ครอบครัวค่ะเสริมเรื่องการงานนะคะและยังนิยมมอบให้กันในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ ราศีเบลล่าพอดีเลยค่ะอยากได้เนี่ยต้องบอกใครคะ <laughs> โอเคค่ะเรามาดูวิธีการดูแลกันดีกว่าค่ะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะและเจริญเติบโตได้ดีถ้ามีอากาศถ่ายเทค่ะให้รดน้ำวันละ1ครั้งแค่นั้นนะคะแต่อย่าให้ชุ่มหรือแฉะจนเกินไปนะคะอาจทำให้รากเขาเน่าได้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูต้นไม้ประจำชาวราศีสิงห์กันค่ะชาวราศีสิงห์เหมาะกับต้นทิสแลนเซียค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์นะคะด้วยที่มีความเป็นบุคลิกมีความเป็นคนที่กล้าหาญกล้าได้กล้าเสียรักเพื่อนรักฝูงนะคะมุ่งมานะภาคเพียรนะคะทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จจึงเหมาะกับต้น ทิดแรนเซียมากเลยนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสับปะรดอากาศค่ะ เป็นพืชตระกูลสับปะรดนี่นะคะ แต่มีความเชื่อว่าต้นนี้นะคะจะส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จราบรื่นไม่มีอุปสรรคขัดขวางเลยค่ะ วิธีดูแลของเขานะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ที่ทนความแห้งแล้งและต้องการแสงแดดมากค่ะ แต่ต้องไม่ร้อนจัดจนเกินไปนะคะ และต้องไม่ค่อยต้องการน้ำมากนักนะคะ ให้รดน้ำด้วยวิธีการฉีดพ่นค่ะ แล้วก็ให้รดวันเว้นวันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูชาวราศีกันกันค่ะ ชาวราศีกันเหมาะกับต้นกระบองเพชรค่ะ ซึ่งชาวราศีกันนะคะ เป็นคนที่เก่งในการจัดการค่ะ ชอบเก็บหอมรอมริบ มีความตั้งใจสูงมาก ชอบหาความรู้ ชอบเป็นที่พึ่งให้คนอื่นนะคะ ไปรับฟังคนอื่นอยู่เสมอ จึงเหมาะสมกับต้นกระบองเพชรค่ะ เป็นพืชที่มีแหล่งกำเนิดในทะเลทราย ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่จะนำโชคทางด้านการงานการเงินค่ะ หากบ้านไหนนะคะ เลี้ยงกระบองเพชรได้สวยงามออกดอก บ้านนั้นจะมีโชคลาภค่ะคุณ และวิธีดูแลของเขานะคะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดค่ะ ควรวางให้โดนแสงแดดประมาณ 4-6 ชั่วโมงต่อวันนะคะ นอกจากนี้ยังต้องเลือกดินและปุ๋ยที่เหมาะสมค่ะ ต้องระบายน้ำได้ดี หากดินแฉะจนเกินไปจะทำให้ต้นไม้ตายได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูชาวราศีตุลกันค่ะ ชาวราศีตุลเหมาะกับต้นโกศลนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีตุลจะเป็นคนที่รักอิสระค่ะ รักความยุติธรรม มีอารมณ์ศิลป์ค่ะ ชอบงานศิลปะ มีดีไซน์โดดเด่นกว่าใครนะคะ ใครเห็นเนี่ยก็ต้องชอบค่ะ ชอบเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีค่ะ จึงเหมาะสมกับต้นโกศลค่ะ เพราะมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งความร่มเย็นเป็นสุข มีบุญบารมี เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้เป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ และวิธีดูแลของเขานะคะ ต้องปลูกกลางแจ้งค่ะ มีความต้องการแสงแดด หากไม่โดนแสงแดดจะทำให้สีของเขาเนี่ยดูซีดลงค่ะ และควรใส่ปุ๋ยให้เหมาะสม เพื่อให้สีของใบเนี่ยมีความสดอยู่เสมอนั่นเองค่ะ เรามาดูราศีพิจิกกันบ้างค่ะ ต้นไม้ประจำราศีนั่นก็คือต้นวาสนานั่นเองค่ะ เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองนี่สูงมากเลยนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีเลิศค่ะ มีความรู้ความสามารถรอบตัว เป็นคนมีความละเอียดรอบคอบ มีความกระตือรือร้นค่ะ จึงเหมาะกับต้นวาสนาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สายสะพานจอมพลนั่นเองค่ะ มีความเชื่อว่าจะทำให้เกิดความสุข ได้สมหวังตามที่ปรารถนาค่ะ อธิษฐานขออะไรก็จะเป็นไปตามที่ต้องการเลยทีเดียวค่ะ ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภและความรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ เรามาดูวิธีดูแลกันดีกว่าค่ะ เป็นต้นไม้นะคะที่ชอบอากาศเย็นค่ะ ต้องการปริมาณน้ำที่ ปานกลางค่ะจนถึงมากที่สุดนะคะและดินต้องมีความชื้นสูงค่ะต้นนี้นะคะรดน้ำ 5-7 วันครั้งค่ะต้องการแสงแดดแบบครึ่งวันค่ะ ดูชาวราศีธนูกันดีกว่าค่ะชาวราศีธนูเหมาะกับต้นออมเพชรนั่นเองค่ะเพราะนิสัยโดยพื้นฐานเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่ะชอบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นเพราะเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นมิตรชอบให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นค่ะนอกจากนั้นยังเป็นคนที่ใจบุญสุนทานหาเงินได้เก่งค่ะมีเงินหมุนเข้าหมุนออกตลอดเวลาค่ะจึงเหมาะกับต้นออมเพชรนั่นเองนะคะเป็นพืชในวงตระกูลเดียวกับต้นบอนนั่นเองค่ะและมีความเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลในเรื่องของเงินเก็บเหลือใช้เหลือกินนั่นเองค่ะช่วยเสริมด้านการเงินโชคลาภนั่นเองนะคะวิธีดูแลของเขานะคะเขาจะเจริญเติบโตได้ดีในดินทุกชนิดค่ะที่ปลูกมีอากาศถ่ายเทต้องการแสงแดดแบบรำไรค่ะรดน้ำได้วันละ1ครั้งนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วค่ะ12ต้นไม้มงคลใน12ราศีค่ะที่คุณได้ปลูกแล้วจะเสริมโชคลาภเงินทองให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียวนะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะเพื่อเสริมโชคลาภให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ค่ะเบลล่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังมาตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ